สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับคุณครูนก ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้คุณครูนกก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทบทวนบทเรียน หน่วยการเรียนรู้ที่2นะคะ เรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันค่ะ เรื่องนี้นะคะคุณครูออกสอบเยอะเลยนะคะเด็กๆ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาทบทวนกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็ทำแบบทดสอบกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ วัฏจักรชีวิตของสัตว์ สัตว์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เจริญเติบโตและสืบพันธุ์ มีลูกหลานเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ให้คงอยู่ต่อไปได้ ในช่วงของการเจริญเติบโต สัตว์ทุกชนิดจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง บางชนิดเปลี่ยนแปลงมาก บางชนิดเปลี่ยนแปลงน้อย การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนี้เรียกว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์ซึ่งจะเกิดขึ้นหมุนเวียนต่อๆกันไปเช่นนี้เรื่อยๆนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่กันค่ะ สัตว์ออกลูกเป็นไข่มีวัฏจักรชีวิต 3 ระยะนะคะ กลุ่มที่ 1 เมื่อฟักออกจากไข่แล้วจะมีลักษณะคล้ายกับพ่อแม่เลยค่ะ อย่างเช่น ไก่ จิ้งจก งู ปลา เป็นต้นนะคะเด็กๆ ทีนี้มาดูกลุ่มที่2กันนะคะ กลุ่มที่2เนี่ย เมื่อฟักออกจากไข่แล้วนะคะ ตัวอ่อนก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จนถึงตัวเต็มวัยนะคะ ถึงจะมีลักษณะคล้ายพ่อกับแม่ค่ะ อย่างเช่น กบนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะคะ ที่ออกลูกเป็นไข่ ที่มีวัฏจักรชีวิต4ระยะด้วยกันนะคะ อย่างเช่น ผีเสื้อ แมลงวัน เต่าทอง หิ่งห้อย สัตว์กลุ่มนี้นะคะ เมื่อฟักออกจากไข่แล้ว ตัวอ่อนจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง จนถึงตัวเต็มวัย ถึงจะมีลักษณะเหมือนพ่อกับแม่ค่ะเด็กๆ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวกันค่ะเด็กๆ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวมีวัฏจักรชีวิต2ระยะนะคะ ก็จะได้แก่ 1 เลยค่ะ สัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนม ก็อย่างเช่น สุนัข แมว ช้าง ม้า วัว ควาย หนู วาฬ แมวน้ำ แล้วก็คนเรานี่เองค่ะ ต่อมานะคะ อย่างที่สองก็จะเป็นปลาบางชนิดนะคะ ก็อย่างเช่น ปลาเข็ม ปลาหางนกยูง ปลาสอด สัตว์เหล่านี้จะมีแค่2ระยะนะคะ ก็คือตัวอ่อนแล้วก็ตัวเต็มวัยค่ะเด็กๆ ค่ะ หลังจากที่เราทบทวนเรื่องวัฏจักรชีวิตของสัตว์ไปบ้างแล้วนะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนมาทำแบบทดสอบหลังเรียนกันค่ะ เอ๊ะ เด็กๆจะพอจำได้ไหมนะ คลิปที่คุณครูเคยสอนมา เดี๋ยวตามคุณครูไปทำพร้อมกันเลยนะคะ ค่ะ เด็กๆตามคุณครูมาดูกันเลยนะคะ ข้อที่1 ถามว่า สัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตแตกต่างจากพวกมากที่สุดค่ะ ก ผึ้ง ข ไก่ ค นก เอ๊ะ เด็กๆคิดว่าข้อนี้ตอบอะไรคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ กอไก่ค่ะ ผึ้ง เพราะว่าผึ้งนะคะ มีวัฏจักรชีวิต 4 ระยะค่ะ ส่วนไก่กับนกนะคะ มีวัฏจักรชีวิต 3 ระยะด้วยกันค่ะเด็กๆ เอ๊ะ ใครตอบถูกบ้างนะ เราก็จะมาต่อกันที่ข้อที่2กันเลยนะคะเด็กๆ ถามว่า คุณพ่อกำลังตัดแต่งต้นไม้ในสวน สังเกตพบ หนอนผีเสื้อกำลังกินใบไม้ คุณพ่อเห็นผีเสื้อในระยะใด ก ไข่ ข ตัวอ่อน ค ดักแด้ เอ๊ะ กินใบไม้ได้เนี่ย ต้องอยู่ในระยะไหนนะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือ ตัวอ่อนค่ะเด็กๆ เพราะอยู่ในระยะที่ เป็นตัวหนอนนั่นเองค่ะ ต่อที่ข้อที่3กันเลยนะคะ สัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิต3ระยะทั้งหมด ก ไก่ จิ้งจก ยุง ข เต่า ตั๊กแตน กบ ค งู ผีเสื้อ แตน เอ๊ะ อันไหนนะที่มีวัฏจักรชีวิต3ระยะทั้งหมดเลย ข้อนี้ตอบ ขอไข่ค่ะเด็กๆ เต่า ตั๊กแตน และกบ มีวัฏจักรชีวิต3ระยะค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อที่ 4 กันเลยนะคะ สัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรชีวิตเหมือนกัน กอไก่ วัว ปลาหางนกยูง ขอไข่ ผึ้ง กบ คอควาย ผีเสื้อ จระเข้ เอ๊ะ เด็กๆเลือกข้อไหนนะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ วัวและปลาหางนกยูงค่ะ เพราะว่าเป็นสัตว์ชนิดออกลูกเป็นตัวเหมือนกันค่ะ แล้วก็มี2ระยะนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข้อที่ 5 กันเลยนะคะ สัตว์ในข้อใดมีวัฏจักรตามแผนภาพนี้ เด็กๆไปดูแผนภาพด้านซ้ายมือเลยนะคะ เอ๊ะ เด็กๆเห็นมีกี่ระยะคะ มีด้วยกัน 4 ระยะนั่นเองนะคะ ไปดูตัวเลือกกันเลยค่ะ กอไก่ ยุง ขอไข่ แมงมุม คอควาย เป็ด เอ๊ะ สัตว์ชนิดไหนนะ มีวัฏจักรชีวิต 4 ระยะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อกอไก่ค่ะ ยุงนะคะ มีวัฏจักรชีวิต 4 ระยะ ส่วนแมงมุมก็มีวัฏจักรชีวิต 3 ระยะ เป็ดเองก็มีวัฏจักรชีวิต 3 ระยะค่ะเด็กๆ ข้อ 6 ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์ 2 ระยะ ก แมวและวัวมีวัฏจักรชีวิต 2 ระยะ ข สัตว์ที่มีวัฏจักรชีวิต 2 ระยะออกลูกเป็นตัว ค เต่าและสัตว์ทะเลอื่นๆ มีวัฏจักรชีวิต 2 ระยะ เอ๊ะ ข้อนี้เด็กๆเลือกข้อไหนนะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อคอควายนะคะ ข้อคอควายเป็นคำตอบที่กล่าวไม่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าเต่ามีวัฏจักรชีวิต 3 ระยะนะคะเด็กๆ ก็คือออกลูกเป็นไข่นะคะ แล้วก็เป็นตัวอ่อนตัวเต็มวัยค่ะ ข้อ 7 สิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งออกลูกเป็นตัว ข้อใดกล่าวได้ถูกต้องเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตนี้ ก มีวัฏจักรชีวิต 3 ระยะ ข มีช่วงเวลาของการเป็นดักแด้ ค มีระยะเวลาของการเป็นตัวเต็มวัยยาวนานกว่าระยะอื่น เด็กๆเลือกข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อ คอควายค่ะ สัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ จะมีวัฏจักรชีวิตแค่ 2 ระยะค่ะ ดังนั้นเขาจึงมีระยะเวลาของการเป็นตัวเต็มวัยที่ยาวนานกว่าระยะอื่นนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อ 8 เพราะเหตุใดจึงไม่ควรใช้อวนตาถี่ในการจับสัตว์น้ำ ก เพราะสัตว์น้ำที่โตเต็มวัยจะรอดผ่านอวนได้ ข เพราะไม่สามารถแยกประเภทของสัตว์น้ำที่ต้องการจับได้ ค เพราะจะทำให้ตัวอ่อนของสัตว์น้ำถูกจับมาด้วย เอ๊ะ เด็กๆเลือกข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ข้อคอควายค่ะ ไม่ควรที่สุดก็คือ เพราะจะทำให้ตัวอ่อนของสัตว์น้ำถูกจับมาด้วยนะคะ สัตว์น้ำเหล่านั้นก็จะไม่ได้เจริญพันธุ์ แล้วก็ขยายเผ่าพันธุ์ของเขานั่นเองนะคะเด็กๆ ข้อ 9 การกระทำของใครไม่เหมาะสมและส่งผลกระทบต่อวัฏจักรชีวิตของสัตว์น้ำมากที่สุด ก ออย ทำฟาร์มเพาะพันธุ์ปลา ข อิ๋ว ชอบจับปลาในฤดูวางไข่ ค อ้วน มักจับปลาบริเวณปากแม่น้ำ เอ๊ะ เด็กๆเลือกข้อไหนดีคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะก็คือข้อ ขอไข่ค่ะ อิ๋วชอบจับปลาในฤดูวางไข่ จะทำให้สัตว์น้ำนะคะ ไม่ได้เจริญพันธุ์ แล้วก็อาจจะสูญพันธุ์ในที่สุดนั่นเองค่ะ เรามาต่อกันที่ข้อสุดท้ายกันเลยนะคะเด็กๆ สัตว์ในข้อใดกินอาหารประเภทเดียวกับอาหารของวัว ก นก ข สิงโต ค ม้า เอ๊ะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ คำตอบที่ถูกต้องคือ ม้านั่นเองค่ะเด็กๆ ม้าจะกินหญ้าเหมือนกับวัวนะคะ หรือก็พืชทั่วไป ส่วนนกกับสิงโต สิงโตก็จะกินเนื้อ นกก็จะกินทั้งพืชแล้วก็แมลงต่างๆนั่นเองนะคะ ค่ะ สุดท้ายนี้คุณครูก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ หลังจากนั้นก็ให้นักเรียนไปอ่านทบทวนหรือย้อนดูคลิปที่คุณครูเคยทำมาก่อนหน้านี้นะคะ เพื่อทบทวนบทเรียนก่อนสอบ อย่าลืมไปอ่านหนังสือทบทวนก่อนสอบด้วยนะคะเด็กๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ